ครับ เพื่อนสมาชิกครับ รีวิวนี้นะฮะ สำหรับเพื่อนสมาชิกนะฮะที่ต้องการกำลังจะอัปเกรดระบบเครื่องเสียงก็ดีนะครับ โดยลูกค้าท่านนี้นะฮะได้นำรถ CRV นะฮะ ตัว Gen 5 นะครับให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียง โดยการใช้ลำโพงเดิมๆและ front เดิมๆนะครับในการอัปเกรดนะครับให้เป็นระดับ High End นะฮะโดยทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับจะทำการติดตั้งนะฮะเจ้าตัว Digital Sound Processor นะครับผมตัวนี้นะครับโดยเรียกชื่อหนึ่งนะฮะเพื่อสมาชิกคือตัว DSP นะครับของค่าย Alpine นะครับหน้าที่หลักๆของเขาตรงนี้นะฮะเพื่อนำสัญญาณจาก front เดิมตัวนี้นะฮะเพื่อมาประมวลผลและวิเคราะห์และการปรับแต่งค่าขึ้นใหม่ เพื่อให้รายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับให้มีรายละเอียดชิ้นดนตรีห้องผู้โดยสารมากขึ้น นะครับผมตรงนี้นะฮะที่ผมกำลังรีวิวนะฮะผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับความแตกต่างนะครับที่เรานะฮะอัปเกรดกับยังไม่อัปเกรดระบบนะฮะตรงนี้นะครับเป็น CRV Gen 5 ตรงนี้ยังไม่ได้ติดตั้งอะไรเลย ตรงนี้เป็น front เดิมๆลำโพงเดิมๆที่ยังไม่ได้ทำการอัปเกรดโดยการ damp บริเวณแผงประตู นะครับเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมผมนะฮะว่าเสียงเดิมๆกับที่เราอัปเกรดระบบเครื่องเสียงแล้วนะครับค่อนข้างชัดเจนแล้วเสียงแตกต่างกันขนาดไหนนะครับเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและเสียงของผมเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและเสียงของผมนะฮะ
Let's take our time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, For me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the back and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all.
ครับเพื่อนสมาชิกครับ เห็นไหมครับว่าเป็นลำโพงชุดเดิมนะครับ front นี่เป็น front เดิมนะฮะยังไม่ได้ติดตั้งนะฮะเจ้าตัว processor ตรงนี้นะครับเสียงก็ได้แค่ระดับหนึ่งนะครับเวทีเสียงนะครับตรงนี้ยังไม่มีเลยผมขอบอกนะครับรายละเอียดชิ้นดนตรียังไม่กว้างนะฮะยังไม่พอฟังแล้วรู้สึกแบบว่า แหมมันยังไม่ใช่ยังอึดอัดอยู่อ่ะแต่ขออีกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวความแตกต่างนะฮะเวลาติดตั้งนะเจ้าตัว processor นะครับผมและทำการ damp บริเวณแผงประตูนะครับเพื่อเจ้าลำโพง midrange นะฮะให้มีเสียง mid bass ที่ดีเดี๋ยวดูความแตกต่างนะชัดเจนทีเดียวนะฮะในรถ CRV ตัว Gen 5 คันนี้นะครับเดี๋ยวตามมาชมช่วงหน้าเลยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ ก่อนที่ทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับจะทำการนะฮะอัปเกรดระบบนะฮะผมให้เป็นระบบ High End นะครับในรถ CRV ตัว Gen 5 คันนี้นะฮะ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเบื้องหลังนะครับก่อนการอัปเกรดระบบเครื่องเสียง นะครับโดยใช้เจ้าลำโพงเดิมๆที่ติดมากับรถตัว CRV ตัว Gen 5 คันนี้นะฮะตามมาชมนะครับ ตรงนี้นะฮะเพื่อนสมาชิกครับทางทีมงานของผมนะฮะได้ทำการถอดแผงประตูออกมานะครับถอดมาปุ๊บเพื่อนสมาชิกจะเห็นเลยฮะนี่นะครับบริเวณนี้นะฮะ นะครับตรงนี้จะเป็นแค่พลาสติกบางๆนะครับกับเป็นฟองน้ำหุ้มตรงนี้สำคัญนะฮะจะมีการสั่นสะเทือนก็ดีนะครับหรือว่ามีเสียงสะท้อนนะครับเราไม่ต้องการนะฮะเป้าหมายหลักๆผมจะเน้นนะฮะหลายๆรีวิวหลายคลิปนะฮะเป้าหมายหลักๆจริงๆนะฮะผมอยากให้เจ้าลำโพง midrange ที่เป็นลำโพง midrange ชุดเดิมนะครับให้เขาทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นให้เป็นระดับ high-end ทีเดียวนะฮะโดยทางทีมงาน OverhronSound ครับจะทำการ damp นะครับบริเวณนี้ครับบริเวณที่แผงประตู นะครับ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะฮะหลังจากที่ทีมงาน OverhronSound แล้วเพื่อนนะครับจะทำการติดตั้งแผ่น damp ไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตามมาชมช่วงหน้าเลยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ ตอนนี้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้ทำการอัปเกรดระบบนะฮะเกี่ยวกับเจ้าลำโพง midrange นะครับเนื่องด้วยนะฮะลูกค้าท่านนี้นะฮะเราใช้เป็นลำโพงเดิมลำโพง midrange ชุดหน้ากับชุดหลังเป็นลำโพงเดิมทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ได้ทำการอัปเกรดลำโพงเดิมให้เป็นระบบ High-end นะครับโดยการติดตั้งนะฮะในเจ้าแผ่น damp บริเวณที่แผงประตู นะครับทางทีมงานของผมนะฮะได้เลือกแผ่น damp ของยี่ห้อ Calibrate ยี่ห้อนี้นะฮะทนความร้อนได้สูงนะครับยืดหยุ่นตัวได้ดีและที่สำคัญนะฮะทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมทำการ damp บริเวณที่แผงประตูนะฮะและทางทีมงาน OverhronSound และเพื่อนครับได้ทำการรีดแผ่นนะฮะที่ขึ้นลายนะครับเนี่ยตามโครงสร้างต่างๆนะครับเพื่อสมาชิกเนี่ยนะครับ นะที่ขึ้นลายแสดงว่าเจ้าแผ่น damp ตัวนี้กับโครงสร้างนะฮะ บริเวณประตูยึดเกาะกันได้ดีไม่มีโพรงอากาศ นะครับที่เราจะเน้นนะฮะหรือว่าผมเน้นนักเน้นหนาในการ damp บริเวณที่แผงประตูนะครับ เพื่อลดค่า reflection หรือว่าการสะท้อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยช่องโหว่ต่างๆนะฮะเมื่อช่วงที่แล้วผมพาเพื่อนสมาชิกมาดูใช่ไหมฮะว่าเป็นแค่พลาสติกบางๆในการสั่นสะเทือนเขาค่อนข้างสูง นะครับตรงนี้ไม่มีนะครับผมจะเปรียบเทียบนะฮะให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะครับเหมือนเรามีตู้ลำโพงดีๆ4ตู้ไม่ว่าจะเป็นการซับเสียง นะครับการซับเสียงเขาได้ดีเยี่ยมผมขอบอกเลย นะครับนะฮะ ในการติดตั้งเข้าไป นะครับ และส่วนเจ้าลำโพง MidRange นะครับตรงนี้นะครับเป็นลำโพงเดิมทางทีมงาน OverhronSound ด้วยครับเราได้สร้าง spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมในรถรุ่น Honda CRV ตัว Gen 5 คันนี้นะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้ชุดหน้านะฮะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่ทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้ทำการอัปเกรดระบบนะฮะผมเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงตัวนี้นะฮะในรถ Honda CRV เจ้าตัว Gen 5 นะครับโดยการอัปเกรดใช้ลำโพงเดิมๆชุดหน้ากับชุดหลัง นะครับผมโดยการอัปเกรดในการนะฮะในการติดตั้งแผ่น damp บริเวณที่แผงประตูนะฮะที่เราติดตั้งแผ่น damp ตัวนี้นะฮะเพื่อลดค่า reflection นะไม่ว่าจะเป็นการสั่นสะเทือนก็ดีและการสะท้อนนะครับของเสียงเราไม่ต้องการนะฮะเราต้องการจริงๆเสียงที่ออกมาจากหน้าดอกเจ้าลำโพง MidRange โดยตรงและให้เสียง mid bass ที่ดีชุดหน้ากับชุดหลัง นะครับตรงนี้ยังไม่พอนะครับเกี่ยวกับการติดตั้งแผ่น damp นะฮะทางทีมงาน OverhronSound เพิ่งได้ทำการอัปเกรดนะฮะในการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับหรือตัว DSP ของค่าย Alpine นะครับหน้าที่หลักๆนะครับเพื่อสมาชิกในการติดตั้งนะฮะเจ้าตัว DSP เพื่อนำสัญญาณจาก front เดิมตัวนี้นะฮะเพื่อมาประมวลผลและวิเคราะห์และปรับแต่งเสียงขึ้นมาใหม่เพื่อให้มีรายละเอียดในห้องผู้โดยสารมากขึ้นนะครับโดยทางทีมงาน OverhronSound และเพื่อครับเรามีตัววัดค่า RTA ตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะการวัดค่า RTA ตัวนี้เพื่อในการปรับแต่งค่าเจ้าพารามิติกให้มีความแม่นยำมากขึ้นนะฮะในห้องผู้โดยสารรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ดีหรือว่าลูกหลานนะครับหรือว่านั่งอยู่ด้านหลังนะครับตำแหน่งเวลาฟังนะจะเพาะไปพร้อมๆกันนะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบนะฮะเราคอยสังเกตดีๆนะครับเมื่อช่วงที่แล้วผมพาเพื่อนสมาชิกนะฮะเรามาทดสอบก่อนติดตั้งและอันนี้หลังติดตั้งนะฮะความละเอียดของเขานะค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะเดี๋ยวตามมาฟังกันนะครับ
Let's take our time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide.
What we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby.
ครับเพื่อนสมาชิกครับ เห็นไหมฮะว่ารายละเอียดชิ้นดนตรีนะฮะค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะฮะตรงนี้นะครับเป็นลำโพงเดิมๆนะครับเห็นไหมครับการอัปเกรดนะให้เป็นระดับ high-end ทีเดียว เมื่อสักครู่นี้ที่ผมเปิดนะครับเสียง tweeter นะครับบน dashboard โอ้โหสร้างเวทีเสียงหวานเจี๊ยบฟังรู้สึกผ่อนคลายนะครับเจ้าลำโพง MidRange นะทำงานผสมผสานนะครับกับเจ้าตัว tweeter เมื่อกี้นะครับการปรับแต่งค่าเจ้าพารามิติค่อนข้างชัดเจนนะฮะตำแหน่งที่ผมฟังนะผมก็บอกเลยเพราะมากว่าจะเป็นด้านหลังก็เพราะนะครับ เพื่อนสมาชิกครับไม่ว่าเพื่อนสมาชิกจะมีคุณพ่อคุณแม่นะครับถ้ามาติดตั้งนะหรือว่าการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงก็ดี ผมเชื่อได้เลยเพื่อนสมาชิกลองถามคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกหลานก็ได้ที่นั่งอยู่ด้านหลังนะครับกับด้านหน้านะครับรายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับเวลาเราฟังนะครับเสียงคนร้องบน dashboard นะครับเนี่ย center ตรงนี้จะเป็นนักร้องรายละเอียดเสียงดนตรีนะครับชัดเจนทีเดียวนะครับโดดเด่นนะครับตรงนี้เมื่อสักครู่นะฮะเห็นไหมครับเสียงเพลงนะครับที่ผมเปิดให้ฟังกับช่วงที่ผมก่อนติดตั้งหรือว่าการอัปเกรดนะฮะเป็นเพลงเดียวกันนะครับเสียงค่อนข้างชัดเจนทีเดียวตรงนี้รายละเอียดถ่ายทอดแหมได้โดดเด่นนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับตรงนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับสนใจเกี่ยวกับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับหรือการติดตั้งที่ตัว processor ก็ดีนะครับอย่าลืมนะครับมาที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับจะมีทีมงานติดตั้งงานดีๆแบบนี้ให้กับท่านนะคะช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมนะคะสวัสดีครับ